สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมังกร คลิปความรักมาแล้วนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ไพ่สื่อสารอะไรกับเก๋นะ เก๋จะนำสิ่งนั้นสื่อสารกับคุณค่ะ แต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะคะ ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะ เรื่องราวเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะ สามารถติดต่อได้ค่ะโดยการแอดไลน์ที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหก หกเก้าหกสาม ขอบคุณมากเลยนะคะในทุกๆกำลังใจที่มีให้แก่กันนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ตลอดไปด้วยค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะคะ ขอกำลังใจสักนิดนึงนะคะ กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยนะ ที่สำคัญคุณอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ เอาละค่ะ ด้วย ไพ่อิทธิพล Energy ของคุณนะคะ คุณได้ไพ่ Ace of Pentacles ค่ะ เกี่ยวว่าช่วงเวลาในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นนะคะ ของชาวลัคนาราศีมังกรเลยนะ อาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการได้รับโอกาสอะไรใหม่ๆนะคะ ในทุกๆด้านด้วยก็ได้ บางคนอาจจะพบช่องทางในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องราวของการงานด้วยก็ได้นะ หรือมีคนมาหยิบยื่นโอกาสหรือจังหวะอะไรในเรื่องราวของชีวิตให้กับคุณค่ะ แต่ถ้าเราแม้กระทั่งในเรื่องของเงินเงินทองทองด้วยนะนะ อาจจะได้รับ เอ่อรอใครรอเรื่องเกี่ยวกับเงินนะ เงินช้าเงินประกันเงินตกเบิกเบี้ยเลี้ยงเบี้ยขยัน คือเหมือนกับเป็นช่วงเวลาจุดเริ่มต้นอะไรดีๆให้กับคุณได้ แต่ถ้าถามว่าเป็นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็น่าจะมีเรื่องราวอะไรดีๆในเรื่องราวของหัวใจขึ้นมาได้นะ หรือเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่หัวใจของคุณรู้สึกว่ากลับมากระชุ่มกระชวยหรือมีความสุขอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ มันเหมือนกับเป็นไพ่แห่งการจุดประกายนะคะ ชีวิตที่ดีมากๆเลยนะ แล้วก็ อาจจะเป็นเรื่องราวถึง หลายท่านหลายคนอาจจะกำลังจะมีรักครั้งใหม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นความรักที่กลับมารีสตาร์ทหัวใจคุณนะ หรือเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกสดชื่นนะคะ แล้วก็กระปี้กระเป๋านะ สมหวังขึ้นมาได้นะ ในห้วงของหัวใจนะคะ หรือหลายท่านหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นการจุดประกายของอารมณ์ความรู้สึกเหมือนกับได้กลับมาอยู่ในห้วงรักอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ หรือไพ่ในลักษณะแบบนี้อาจเป็นช่วงเวลาหนึ่งของการกลับมารักตัวเองก็ได้นะคะ รักตัวเอง แต่มันเป็นไพ่พลังงานบวกให้ความรู้สึกดีๆกับตัวเอง ทิ้งความเศร้าไว้เบื้องหลังอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ เอาละค่ะที่ผ่านมานะ ต้องบอกว่าด้วยด้วยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันมีพลังงานของไพ่แฮงแมนนะคะ เอ่อ หลายท่านหลายคนอาจจะโสดมาสักพักหนึ่งแล้วก็ได้นะนะ หรือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณได้ห่างนะ ห่างไกลจากเรื่องราวของความรักนะคะ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณอยู่เงียบๆนิ่งๆนะคะ หรือเป็นช่วงเวลาแห่งการรอคอยก็ได้นะ หรือเป็นช่วงเวลาแห่งความรอความชัดเจนก็ได้ อาจจะมีเรื่องราวเหล่านี้เข้ามานะ และในช่วงเวลาตรงนี้เองที่คุณได้อยู่นิ่งๆ พักจิตอยู่กับตัวเองนะคะ หรือเป็นการ คือแฮงแมนเนี่ยเป็นเป็นการแบบคิดด้วยนะคะ เหมือนกับอยู่กับตัวเองแล้วก็คิดนะคะ แล้วก็เอาอาจจะเอาเรื่องอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมานั่งคิดนะคะ มาดูซิว่าเราต้องมีอะไรที่ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไหม หรือบางคนก็อาจจะเอาเรื่องราวในอดีตมาเป็นบทเรียนสอนใจเพื่อจะได้ก้าว ในเพื่อจะได้ทำให้ในอนาคตสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจะได้ไม่ไม่มาผิดพลาดอีก จะได้ก้าวไปอย่างมั่นคงนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ค่อนข้างได้อยู่กับตัวเอง ค้นหาตัวเองด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะ หรือกำลังพิจารณาเรื่องราวต่างๆอยู่นะคะ แล้วก็ด้วยพลังงานแบบนี้เหมือนคุณเองก็ได้กลับมาจูนดูแลตัวเองพอสมควรนะ เพราะการที่เราได้อยู่กับตัวเองเนี่ยมันก็เหมือนได้พัฒนาทักษะของตัวเองในทุกๆด้านค่ะ เก๋ว่าช่วงเวลานี้นะคะ ชาวมังกรก็มีพลังงานเหมือนไพ่เก้าเหรียญนะก็กลับมาใส่ใจกับเรื่องราวทุกๆอย่างนะคะ เรื่องการงาน การเงินชีวิตนะคะ การสร้างตัวเอง การทำตัวเองให้ตัวครบ หลายท่านหลายคนอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการดูแลตัวเองด้วยนะ แต่ก่อนเนี่ยจะปล่อยปละละเลยตัวเองนะคะ หรือว่าประชดชีวิตนะคะ ปล่อยเนื้อปล่อยตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ในเรื่องราวที่มันทำให้คุณไม่สบายใจนะ หรือมีพลังงานลบมากๆ มันก็ทำให้เหมือนเราไม่อยากทำอะไรอะค่ะ แต่ช่วงนี้ได้หันกลับมาดูแลตัวเองทุกๆอย่าง หลายท่านหลายคนสวยขึ้นหล่อขึ้นเลยนะคะ ในช่วงเวลานี้นะ ปรับปรุงรูปโฉม แล้วก็ให้คุณค่ากับตัวเองมากๆทีเดียวนะ แล้วแต่ว่าเหมือนจริงๆแล้วเนี่ยนะ มันอาจจะมีด้วยพลังงานของไพ่เนี่ยนะคะ มีไพ่ บอกเลยว่ามีไพ่หกถ้วยขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของคนเก่าๆ บรรยากาศเก่าๆด้วยก็ได้นะ อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งบางครั้งบางตอนที่คุณอาจจะคิดในเรื่องราวถึงบรรยากาศเก่าๆ เหตุการณ์เก่าๆ ประเด็นเก่าๆ หรือไพ่ในลักษณะแบบนี้อาจจะมีพลังงานของคนเก่าๆ แวะเวียนกลับมาหาคุณในช่วงเวลาในเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยก็ได้นะคะ เป็นบรรยากาศที่ เขาเรียกว่า เหมือนกับมีเรื่องราวตรงนี้เข้ามาช่วงนี้เองนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเข้มแข็งแล้วนะ แต่บางครั้งบางอารมณ์ก็อาจจะยังแอบรอคอยใครอยู่ด้วยก็ได้นะ บางทีเหมือนกับที่หวนคิดบรรยากาศเก่าๆ หรือถ้าคิดกลับกันอาจจะมีเรื่องราวของคนเก่าๆ พยายามติดต่อเข้ามา คุณอาจจะได้รับข้อมูลข่าวสารของเขานะคะ หรือมีพลังงานการติดต่อจากคนเก่าเข้ามาด้วยก็ได้ หรือไพ่ลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณอาจจะกำลังรอคอยใครสักคนหนึ่งนะ คนที่คุณรู้สึกว่าคุณซ่อนเร้นในความรู้สึก อาจจะคิดว่าบางทีเรานึกว่าเราลืมไปแล้วเนี่ยนะ แต่บางทีมันอาจจะมีจุดตรงนี้อยู่ เป็นการแอบรอคอยนะคะ เรื่องราวของแอบหวังด้วยก็ได้นะ หรือเป็นช่วงเวลาของการคิดถึงคนเก่าๆนะก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรืออาจจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ชาวมังกรรู้สึกว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการรอคอยคนที่จะเป็นเนื้อคู่ของคุณนะ โซเมทของคุณก็ได้ค่ะ เพราะคุณก็รู้สึกเชื่อว่าเอาล่ะมันต้องมีคนคนนี้สำหรับเราด้วยนะ ที่จะมีวนเวียนกลับเข้ามานะ ที่ต้องพูดลักษณะแบบนี้เพราะว่ามันมีไพ่ Ace of Cups ขึ้นนะคะ มันน่าจะเป็นจุดประกายหนึ่งแห่งการเริ่มต้นอะไรดีๆได้นะ ช่วงเวลานี้เองมันอาจจะมีคุณอาจจะรู้สึกว่าพอคุณกลับมาดูแลตัวเองอะไรดีมากแล้วเนี่ย ตอนนี้คนเหมือนเหมือนมันมีไพ่แห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ อาจจะมีคนพยายามจะเข้ามาหาคุณพูดจาพูดคุยนะคะ สื่อสารส่งสารส่งไมตรีกับคุณก็ได้นะ อยากจะทำความรู้จักก็ได้ค่ะ หรือมันเหมือนที่บอกอาจจะเป็นเรื่องราวของพลังงานเก่าๆ คนเก่าๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะ มันมีโอกาสทั้งคนใหม่แล้วก็คนเก่านะคะ แล้วก็แต่ตัวคุณเองเนี่ยก็ไม่ได้รีบร้อนที่จะเลือกหรืออะไรนะ เหมือนคุณเองจะทำตัวเหมือนเป็นไพ่เก้าถ้วยอยู่ตอนนี้นะคะ เพราะว่า ที่ผ่านมาก็ผ่านเหตุการณ์เรื่องราวอะไรมากมายนะแล้วก็บางครั้งก็รู้สึกว่าอาจจะยังไม่พร้อมที่จะรีบร้อนอะไรช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณใช้ชีวิตให้สุขสนานปล่อยตัวไปเข้าสังคมนะคะแล้วก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรตรงนี้จนเกินไปอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเฝ้ารอเฝ้ามองเฝ้าดูเพื่อให้ดูซิว่าไอ้สัมพันธภาพที่มีอยู่ทุกๆวันนี้กับทั้งคนเก่าที่กลับมาถ้ามีนะในบางท่านบางคนหรือคนใหม่ๆที่เข้ามาคุณก็เหมือนกับอยากจะให้ความสัมพันธ์ไปในทางเพื่อนกันไปก่อนดูกันไปก่อนเนี่ยแหละค่ะเหมือนไม่รีบร้อนอะไรนะ แต่มีไพ่ Judgment ขึ้นนะคะก็ ต้องบอกก่อนนะว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ชาวมังกรอาจจะเคลียร์อะไรบางอย่างได้ด้วยนะคะสมมติใครรอคอยข่าวเรื่องการเคลียร์การการหายไปของใครบางคนเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาแห่งการตัดสินก็ได้นะหรือหาคำตอบที่ถูกต้องในเรื่องราวของความสัมพันธ์ด้วยก็ได้ว่ามันจะเอายังไงหรือจะไปในทิศทางไหนนะคะ หรือในช่วงเวลานี้ใครพัวพันกับสถานการณ์ความรักที่มันอึดอัดนะคะหรือความรักที่บางครั้งมันอาจจะมีมากกว่าสองเนี่ยในช่วงเวลาในช่วงเวลาในเดือนพฤศจิกายนนี้เก๋ว่าช่วงหรือกำลังรอความแน่ใจความคิดการตัดสินใจเดือนนี้มันอาจจะมีการตัดสินใจที่ที่ที่เลือกอะไรไปสักทางหนึ่งด้วยก็ได้นะอาจจะมีการพูดจากันพูดคุยกันนะคะว่าจะเอายังไงตรงความสัมพันธ์ตรงนี้ แต่ถ้ามีไพ่พลังงานเก่าๆที่เว้นเวียนกลับเข้ามาเก๋ว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่อาจจะมีการเรื่องราวของปรับการปรับจูนกันได้ด้วยนะคะมันมีเรื่องราวไพ่หกคทาค่ะเขาเรียกการเติบโตขยายถึงเรื่องราวของความสัมพันธ์นะ อาจจะเป็นทั้งกับคนทักบางท่านบางคนมีคนใหม่ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาของการดูการศึกษากันแล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีของความสัมพันธ์ได้แต่สำหรับเป็นเรื่องราวของคนเก่าๆก็อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่อาจจะกลับมาบวกลบดูแล้วค่ะว่าระหว่างอยู่กับมีการกลับมาครั้งนี้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองขนาดไหนนะคะ อะไรยังไงนะ หรือถ้าตอนนี้คุณกำลังรอการตัดสินอะไรบางอย่างในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะหรือว่ารอคำ เอ่อ ให้มันเหมือนกับกำลังเลือกอะไรอยู่เกี่ยวว่าช่วงนี้คุณน่าจะได้คำตอบที่ถ่องแท้กับตัวเองเพราะด้วยพลังงานของไพ่มีไพ่ Knight of Cups นะอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่อาจจะมีบุรุษสักคนหนึ่งหรือสาวสักคนหนึ่งอยากจะมามอบความรู้สึกดีๆกับคุณด้วยก็ได้หรือเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณกำลังจะเขาเรียกว่ามีจุดประกายแห่งการเริ่มต้นของความรู้สึกดีๆให้กับตัวเองค่ะและช่วงเวลานี้นะคะเก๋ว่ามันเป็นไพ่ของลักษณะถึงความเขาเรียกว่าถ้าคุณเคยมีปมประเด็นอะไรกับใครเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณให้อภัยด้วยก็ได้นะแล้วก็พยายามเข้าใจถึงเหตุการณ์สถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะหรือว่าในอดีตที่ผ่านมาไม่เอามาเป็นความทุกข์ความโศกความเศร้าแล้วล่ะเหมือนกับเอาล่ะเราทิ้งอดีตไว้เบื้องหลังเข้าใจให้อภัยปล่อยวางแล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าไปสู่หาความสุขให้กับตัวเองถ้ามีคนใหม่เข้ามาก็พร้อมอาจจะช่วงเวลาการศึกษากันด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะ ทีนี้เราลองมาดู ตัวตนของเขาคนนั้นดูนะคะว่าตัวตนของเขาคนนั้นนะคิดยังไงบ้างค่ะกับเหตุการณ์ครั้งนี้นะ มีไพ่เจ็ดดาบนะคะ Temperance นะคะเอ่อ Hermit ค่ะ แล้วก็ เอ่ออัศวินถือเหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่เจ็ดเหรียญค่ะ ก็ต้องบอกว่าถ้าตัวตนของเขานะคะ เกี่ยวว่าเขาเขาก็ค่อนข้างแปลกใจนะ แปลกใจกับคุณนะคะ ก็แปลกใจกับการเปลี่ยนแปลงไปของคุณในครั้งนี้ด้วยนะ ดูเขาก็รู้สึกว่าคุณเปลี่ยนแปลงไป คุณแปลกไปนะคะ แล้วก็ ทะเลเอ่อแล้วก็เขาก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะหรือถึงเวลาหรือเปล่าว่าที่ตัวเขาเองก็ต้องหันกลับมาดูแลตัวตัวเองด้วยว่าตัวเองก็ควรจะปรับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองบ้างไหมอาจเป็นช่วงเวลาที่เขากำลังคิดหรือตรึกตรองอยู่นะแต่ว่ามันเขาก็เหมือนกับเอ๊ะเหมือนมามองย้อนดูตัวเองแล้วค่ะว่าคงถึงเวลาแล้วมั้งที่ตัวเขาเองก็จะต้องปรับปรับจูนตรงนี้เช่นเดียวกันนะ แล้วก็ อืมแต่ถามว่าเขาเองนะคะถึงขั้นจะคิดอยากจะทำอะไรเลยไหมแต่เก๋ว่ามันมีไพ่ว่าเขาเองก็ยังอยากจะอยากอาจจะอยากจะยังอยากจะพูดจะคุยกับสื่อสารกับคุณอยู่แต่การเข้ามาหาคุณในครั้งนี้ในลักษณะของเป็นคนเก่าๆเนี่ยนะคนที่เป็นประเด็นปมในใจของคุณเนี่ยต้องบอกว่าเขาเองก็ต้องรอดูก่อนนะคะว่าเพราะการที่เขาจะกลับมาพูดคุยกับคุณครั้งนี้คุณไม่ได้เหมือนเดิมแล้วคุณเปลี่ยนแปลงไปคุณดูครบคุณดูดีคุณดูมีพลังเขาก็กำลังหาวิธีหรือหาหนทางอยู่นะอาจจะเพิ่มเข้ามาเคลียร์หรือทำอะไรที่มันคาราคาซังอยู่ให้มันชัดเจนไปด้วยล่ะค่ะ แต่ถ้าเป็นไพ่พลังงานของคนใหม่ๆก็บอกว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เขาอยากรู้จักนะคะแล้วก็อาจจะพยายามทำตัวให้คู่ควรกับคุณด้วยก็ได้นะเช่นตอนนี้คุณอาจจะงานดีงานเด่นหรือดูดูเลิศในสายตาเขาเขาก็รู้สึกว่าเขาก็หันกลับมามองดูตัวเองว่าเขามีอะไรที่ต้องพัฒนาไหมเพื่อจะได้รู้สึกว่าเทียบกับคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะทีนี้เราลองมาดูภาพรวมความสัมพันธ์นะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะสำหรับชาวมังกรค่ะ มีไพ่สองถ้วยนะคะ มีไพ่หกเหรียญค่ะ มีไพ่สี่ไม้เท้า มีไพ่สองดาบ แล้วก็ไพ่ The Chariot นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ามันมีพลังงานถึงความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะ ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าที่กลับมา เก๋ว่ามันมีเรื่องราวของความรู้สึกที่ดีๆ ความอินต่อกัน อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งของการลองเปิดโอกาสนะคะ เอ่อลองมีการดูหรือแม้กระทั่งเรื่องราวของการอภัย ถึงบางครั้งอาจจะยังมีความลังเลสับสนอยู่ในพฤติกรรมของไม่ว่าฝั่งดังฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ แต่เหมือนกับว่าหรือความต่างต่างๆที่มีเข้ามานะคะ หรือว่าปัญหาอุปสรรคในเรื่องราวของความรัก แต่มันมีการให้โอกาสนะคะ มีการให้โอกาส แล้วก็มีการเหมือนกับว่า ให้โอกาสนะ หรือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการปรับจูนหรือเคลียร์ใจกันได้นะคะสำหรับคนที่มีประเด็นกัน หรือถ้าคนใหม่ๆก็เหมือนให้โอกาสที่จะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันพัฒนาไป แต่อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เพราะเหมือนเหมือนกับอาจจะมีความต่างกันเรื่องวัยอายุเชื้อชาติศาสนาความคิดไลฟ์สไตล์ต่างๆ ดังนั้นการกลับมาไม่ว่าจะเป็นหรือการเข้ามานะการเริ่มต้นใหม่ในช่วงเวลานี้มันก็คงต้องใช้เวลาในการค่อยๆศึกษาและพัฒนาไปค่ะ ทีนี้เราลองมาฟังคำแนะนำจาก Oracle ดูนะคะ ว่ามีคำแนะนำอะไรให้กับชาวมังกรบ้างค่ะ มีไพ่ codependency นะคะ แล้วก็ let your friends help you ค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เกี่ยวว่าตัวคุณเองค่อนข้างปล่อยวางมากเลยนะคะ กับเรื่องราวในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เหมือนคุณเองเริ่มรู้แล้วล่ะว่าการคาดหวังในเรื่องราวของความรักมากเกินไปเนี่ย บางครั้งพอไม่ได้ดังหวังมันอาจจะทำให้เราเจ็บปวดทุกข์แล้วก็ทรมาน ดังนั้นช่วงนี้เกี่ยวว่าคุณเองค่อนข้างเรียนรู้นะคะว่าเหมือนกับเอาล่ะ ถ้าเราทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดนะ อย่าไปคาดหวังในเรื่องราวของอนาคตมากนะ หรือว่าคาดว่าความสัมพันธ์ต้องเป็นแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้ฟิกทุกอย่างไว้ มันจะทำให้ยิ่งทำอย่างนั้นมันจะยิ่งทำให้คุณเจ็บปวด เกี่ยวว่าคุณสบายๆกับตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ เหมือนกับให้มันเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ Let your friends help you นะคะ ต้องบอกช่วงนี้คุณเองอาจจะออกสังคมเยอะ เจอเพื่อนฝูงเยอะ หรือแม้กระทั่งถ้าใครเหงาเศร้าอยู่นะคะ ไม่มีใครก็ต้องบอกการเข้าสังคมเพื่อนของคุณอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณมีความสุขขึ้น หรือแม้กระทั่งเพื่อนของคุณอาจจะแนะนำผู้คนนะคะ ให้กลับมาหาคุณด้วยก็ได้เช่นเดียวกัน หรือใครมีปัญหาอะไรคิดอะไรไม่ตกไม่ออก ลองปรึกษาเพื่อนสนิทของคุณค่ะ คุณอาจจะมีการแลกเปลี่ยนทัศนคติกันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าสบายใจขึ้นหรือเบาขึ้นก็ได้ค่ะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ